สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะ เกี่ยวกับร่างที่ 3 ของพลังเทพดวงอาทิตย์นิกะ ที่ในตอนนี้มันน่าสนใจนะว่าพลังนิกะมันยังมีความลับพลังอะไรที่ซ่อนเอาไว้ แล้วก็ความสามารถพลังนิกะมันจะยังมีร่างที่ 3 ที่เป็นพลังที่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาหรือไม่ เพราะว่าด้วยความที่ว่าความสามารถเทพดวงอาทิตย์นิกะมันคือความสามารถสายโซออนในตำนาน ที่ไม่ได้มีใครปลุกความสามารถนี้มาหลายร้อยปีแล้ว แต่ว่าการที่บอกนะว่าความสามารถนิกะของลูฟี่มันคือความสามารถสายโซออนนั่นก็หมายความว่ามันเนี่ยอย่างน้อยก็น่าจะมีความสามารถที่เหมือนคนอื่น นั่นคือสามารถกลายร่างได้3ร่าง โดยที่ร่างแรกนั่นคือร่างมนุษย์ ร่าง2นั่นคือร่างไฮบริด และก็ร่างที่3นั่นคือร่างที่แท้จริง ซึ่งมันคือร่างของสายโซออนรูปแบบนั้นๆ อย่างเช่นลูจินั้นก็จะกลายเป็นเสือ ไคโดนั้นก็จะกลายเป็นมังกรอะไรแบบนี้ ซึ่งนั่นก็จะทำให้เราได้เห็นนะว่าสายโซออนปกติ พวกเขานั้นสามารถกลายร่างได้3ร่าง แต่ว่าลูฟี่ในปัจจุบัน เขานั้นสามารถกลายร่างได้แค่2ร่างเท่านั้น ซึ่งนั่นก็คือร่างมนุษย์ธรรมดาปกติ และก็อีกร่างหนึ่งนั่นคือร่างเกียร์5นิกะไปเลยนะฮะ ซึ่งนั่นก็จะทำให้เราได้เห็นว่าผลปีศาจของลูฟี่มันแตกต่างจากสายโซออนธรรมดา เพราะว่านอกจากในตอนนี้มันจะสามารถกลายร่างได้แค่2ร่างเนี่ย มันยังต้องรอความสามารถพลังผลปีศาจนั้นตื่นขึ้นมาก่อนอีกด้วย แต่ว่าที่หยิบยกเรื่องราว3ร่างขึ้นมาเนี่ย นั่นก็เพราะผลปีศาจสายโซออนนะฮะ มันมีทั้งร่างไฮบริดและก็ร่างที่แท้จริง ซึ่งมันน่าสนใจนะว่าร่างเกียร์5นิกะมันคือร่างไฮบริดหรือว่ามันจะเป็นร่างที่แท้จริงของนิกะกันแน่ เพราะว่าถ้าเกิดร่างเกียร์5นั่นคือร่างนิกะของจริงเนี่ย นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้ลูฟี่เขานั้นยังสามารถใช้ร่างไฮบริดซึ่งเป็นร่างที่ผสมผสานกันระหว่างร่างมนุษย์กับร่างนิกะที่ใช้ในการต่อสู้ แต่ว่าถ้าเกิดปัจจุบันนี้ลูฟี่นั้นใช้ร่างไฮบริดนั่นก็หมายความว่าในตอนนี้เราเนี่ยยังไม่เคยเห็นร่างที่แท้จริงของนิกะที่เป็นร่างที่ผสมผสานกันระหว่างมนุษย์ก็เท่านั้น ซึ่งเรื่องราวพวกนี้ก็น่าสนใจนะว่าถ้าเกิดมันเป็นจริงเนี่ยหลังจากนี้ไม่ว่าจะเป็นร่างไฮบริดหรือว่าร่างนิกะที่แท้จริงที่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาร่างพวกนี้ก็ต่างเป็นร่างที่น่าลุ้นกันทั้งนั้นนะว่ามันเนี่ยจะมีความสามารถและก็พลังอะไรที่มันซ่อนเอาไว้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าจาโนดะเขานั้นซ่อนความลับเกี่ยวกับพลังและก็ร่างนิกะไว้ นั่นก็หมายความว่าร่างนั้นมันจะต้องมีความสามารถที่มันแตกต่าง และก็มีพลังที่มันต่างออกไปจากร่างนิกะในปัจจุบัน และนั่นก็ไม่แน่นะว่าร่างนั้นมันอาจจะเป็นร่างที่มันแข็งแกร่งกว่าเดิมและมันเนี่ยก็อาจจะเป็นความสามารถและก็พลังใหม่ลูฟี่ที่มันจะถูกนำมาใช้ในการต่อสู้กับศัตรูโลกบอสคนต่อไปก็เป็นได้นะฮะ และถ้าเกิดว่าความสามารถนิกะมันมีร่างที่3ขึ้นมาจริงๆนั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้ในเนื้อหาในภาคเอลบาฟมันก็จะน่าสนใจมากนะว่าเนื้อหาในภาคนั้นซึ่งมันคือภาคที่ได้มีการปูไว้นะว่าเผ่าคนยักษ์พวกเขานั้นบูชาเทพดวงอาทิตย์นิกะและในตอนนี้พวกเขานั้นก็กำลังจะพาลูฟี่นั้นกลับไปเพราะฉะนั้นเนื้อหาในภาคเอลบาฟนั้นก็จะน่าสนใจมากนะว่ามันเนี่ยนอกจากจะเป็นภาคหลังของอุซปมันจะยังเป็นการปูเรื่องราวสู่พลังใหม่ลูฟี่ได้หรือเปล่า เพราะว่าก็ลองคิดดูเล่นๆนะว่าถ้าเกิดร่างต่อไปเนี่ยมันคือร่างที่แท้จริงของนิกะนั่นก็หมายความว่าร่างต่อไปที่ลูฟี่เนี่ยจะได้ใช้มันคือร่างเทพดวงอาทิตย์นิกะของจริงซึ่งมันคือการใช้ร่างของเทพดวงอาทิตย์ที่เหล่าคนยักษ์บูชาและร่างนั้นเนี่ยมันก็ต้องเป็นร่างที่จอบอยคนก่อนเนี่ยเคยใช้ในการต่อสู้กับเหล่า20กษัตริย์เพราะฉะนั้นก็เลยน่าลุ้นขึ้นมานะว่าร่างที่ถูกเรียกว่าเทพมันจะมีความสามารถและก็พลังที่มันถูกซ่อนเอาไว้มากมายขนาดไหน เพราะว่าจนถึงตอนนี้ผมก็ยังสงสัยอยู่นะว่าทำไมนิกะถึงได้ถูกเรียกว่าเทพดวงอาทิตย์ทั้งๆที่ความสามารถนั้นก็มีเพียงแค่ยางเท่านั้น ซึ่งผมก็หวังนะว่าร่างต่อไปของลูฟี่เนี่ยมันจะมีความสามารถของความร้อนความสามารถของไฟที่มันมากขึ้นหรือแม้กระทั่งความสามารถของดวงอาทิตย์ตามชื่อที่มันจะปลุกความสามารถและก็พลังของลูฟี่ให้มันแข็งแกร่งขึ้นและนั่นก็ไม่แน่นะว่าร่างต่อไปของนิกะมันอาจจะมีความสามารถแบบนั้นที่มันถูกปลุกขึ้นมาหลังจากนี้ก็เป็นได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าร่างต่อไปในเป็นร่างไฮบริดซึ่งมันคือร่างมนุษย์ที่ผสมกับนิกะเนี่ยมันก็ยังคงเป็นร่างที่มันน่าสนใจอยู่ดีเพราะว่าร่างไฮบริดของสายโซออนมันคือร่างที่ส่วนใหญ่นะบอกกันว่าร่างนี้เนี่ยมันคือร่างที่สมดุลและก็มีความแข็งแกร่งที่สุดเมื่อใช้ในการต่อสู้มันก็เลยน่าสนใจนะว่าความสามารถร่างนิกะที่มันคือความสามารถของเทพดวงอาทิตย์ถ้าเกิดมันมีร่างไฮบริดขึ้นมาหลังจากนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นร่างที่แข็งแกร่งที่สุดของลูฟี่จนมาทำให้ความสามารถและก็พลังของลูฟี่เนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้นมากกว่านี้หรือเปล่า แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นร่างที่แท้จริงของร่างนิกะหรือว่าร่างไฮบริดการที่ลูฟี่เนี่ยจะมีร่างใหม่เพิ่มเติมมันก็ต่างเป็นเรื่องราวที่มันดีทั้งนั้น เพราะว่าก่อนหน้านี้ร่างเกสีของลูฟี่เนี่ยมันสามารถปรับใช้ได้หลายร่างตามแต่สถานการณ์และคู่ต่อสู้ใช่ไหมฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าร่างเกียร์5นั้นไม่ร่างไฮบริดหรือว่าร่างที่แท้จริงขึ้นมานั้นก็จะทำให้หลังจากนี้ลูฟี่เขานั้นสามารถใช้ร่างเกียร์5ได้หลากหลายมากขึ้นและยิ่งไปกว่านั้นการมีร่างใหม่เนี่ยมันก็มักจะมาพร้อมกับพลังใหม่และก็ท่าใหม่ซึ่งมันมีความรุนแรงมากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เรื่องราวร่างใหม่ของลูฟี่เนี่ยมันน่าสนใจและมันก็น่าลุ้นมากนะฮะ และก็อีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจเนี่ยนั่นคือเรื่องราวที่บอกนะความสามารถพลังของลูฟี่มันคือความสามารถในตำนานนิกะซึ่งการที่บอกนะความสามารถผลปีศาจของลูฟี่เนี่ยมันมีความพิเศษอะไรแบบนั้น มันก็เลยไม่แน่นะว่าร่างต่อไปของนิกะมันอาจจะเป็นความสามารถพิเศษของผลปีศาจในตำนานที่มันมีเพียงแค่ลูฟี่คนเดียวเท่านั้นที่สามารถใช้พลังแบบนี้ได้ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอดูแล้วก็รอลุ้นกันนะว่าหลังจากนี้เนี่ยนิกะจะมีร่างที่3หรือว่าร่างใหม่ซึ่งเป็นร่างที่แท้จริงหรือว่าร่างไฮบริดหรือว่าพลังเทพนิกะของลูฟี่เนี่ยมันจะมีร่างพิเศษในตำนานที่มีแค่ลูฟี่คนเดียวที่สามารถใช้ได้หรือเปล่ายังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยแล้วก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ ส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา สำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ